ช่างเอ็ดดี้ระยองนะครับ อันนี้ก็มา เทียบสวิงอาร์ม ซี บี สามร้อย อาร์ นะครับ กับสวิงอาร์มดูคาติ Proarm สั้นกว่ากันนะครับ สั้นกว่ากันประมาณ ห้า นิ้วนะครับ อันนี้สีดำยังไม่ตัดต่อนะครับ สีเงินตัดต่อเรียบร้อย นะครับ ให้ดูทรงนะครับ นี่นะครับ ยาวเท่ากันนะครับ ดีไม่ดียาวกว่านิดนึงนะครับ ถ้าบิดลูกเบี้ยว ใกล้เคียงกันแหละครับ ผมทำมาใกล้เคียงกันไม่ใช่ยาวกว่ากันแต่ผมขอโทษ นี่นะครับ ผมเตะให้มันเท่ากัน นี่หน้าเท่ากันนะครับ นี่ความยาวลูกเบี้ยวเท่ากันนะครับ นี่นะครับ ดูให้ดูนะครับ นี่ใกล้กัน งานทุกคันนะครับ อันนี้ ซี บี สามร้อย อาร์ ชุดหน้าเสร็จไปแล้วนะครับ ชุดหน้าเสร็จไปแล้ว ตอนนี้ก็กำลังทำชุดหลังต่อ Proarm นะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามวันนี้ อันนี้เชื่อม arm เอา arm ของ อ่าตัวเอาหูของหกร้อยห้าสิบมาเชื่อมใส่นะครับ เสียสวิงอาร์มสองตัวนะครับ ส่วนตัวนี้เดี๋ยวทำใส่ เอส อาร์ เอ้ย ซี บี อาร์ สองร้อยห้าสิบ Double R นะครับกำลังทำครับ